สำหรับในตอนนี้พ่ออยากขอคุยแต่เพียงย่อๆให้ฟังเพื่อเป็นการศึกษาของลูก ในช่วงเดือนปลายเดือนกันยายน มาถึงเดือนตุลาคม ปรากฏว่ามรณะสัญญาเกิดกับพ่อ3 ครั้ง คือว่ามรณะสัญญาที่เกิดขึ้นนี่เป็นสัญลักษณ์มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่พ่อสามารถมีทิพยจักขุญาณขึ้นมาเอง พ่อต้องขอพูดว่าเป็นทิพยจักขุญาณที่ขึ้นมาเอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อไม่เข้าใจคำว่าสมถะและวิปัสสนา เป็นแต่เพียงท่านแม่ท่านบอกว่าให้ภาวนาว่าพุทโธ เมื่อภาวนาเล็กน้อยแล้วก็นอนหลับ หลังจากนั้นมาพออายุย่างเข้า7 ปีก็ปรากฏว่ามีทิพยจักขุญาณน้อยๆคือว่าถ้าไปนอนที่ไหนถ้าไปที่ใดคืนแรกจะปรากฏเหตุการณ์ในอดีตทั้งหมด ว่าบ้านนั้นมีการตายกี่คน แล้วก็ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน อาการตายจะตายด้วยวิธีแบบไหนอาการแบบไหน เขาได้รับความสุขความทุกข์เป็นยังไงในชีวิตที่เขาเป็นมนุษย์อยู่เขาประกอบกรรมทำอะไรบ้าง เป็นนั้นว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นมาเล่าให้ฟังแล้วก็ชี้ช่องจุดทางที่ทรัพย์สินต่างๆบางรายก่อนเขาตายเขาไม่ได้บอกลูกบอกหลานไว้ ว่าเงินมีที่ไหนบ้างทองมีที่ไหนบ้างสมัยนั้นชอบซุกแล้วก็ชอบหมกดิน เพราะว่าไม่ค่อยจะมีธนาคาร นี่เป็นอนุความรู้อย่างนี้เกิดขึ้นพ่อถือว่าเกิดขึ้นมาเอง เพราะว่าพ่อไม่ได้ฝึก มาตอนนี้เราก็ต้องมาคิดให้มีความเข้าใจกันว่าใครเขาเยาว่าอย่างไงก็เป็นเรื่องของเขา เราถือว่ามันเป็นประสบการณ์ของเราก็แล้วกัน และในที่สุดคนที่เขาว่าเรานั่นแหละถ้าเขาปฏิบัติบ้างเขาทำบ้าง เขาก็จะพบกับความจริงที่เรียกว่าของจริงมีอยู่ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นถ้าจะทรงก็ได้ตำราก็รู้สึกว่ายังไกลความจริงมาก